ถอดรหัส เนชั่นโพลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเลือกตั้ง 66 ภาพรวมทั้งประเทศ วันที่ 18 เมษายน 66 สื่อเครือเนชั่นเผยผลสำรวจเนชั่นโพลเลือกตั้ง 66 ภายใต้โครงการ Road to the Future เลือกตั้ง 66 อนาคตประเทศไทย สำหรับการจัดทำเนชั่นโพลได้ให้อาสาสมัครลงพื้นที่ ทำการสำรวจประชาชนในพื้นที่กทม.และพื้นที่อื่นอีก 8 ภูมิภาค ระหว่างวันที่ 7-12 เมษายน 66 โดยเนชั่นโพล เปิดผลสำรวจเลือกตั้ง 2566 ครั้งที่ 1 ประเด็นที่น่าสนใจมีดังนี้ เริ่มกันด้วยผลสำรวจเนชั่นโพลคนไทยอยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่า อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยมาแรงนำโด่งเป็นอันดับหนึ่ง 1. แพทองธารชินวัตร 33.81% 2. ไม่แน่ใจ ยังไม่ตัดสินใจ 22.58% 3. พิธาลิ้มเจริญรัตน์ 11.87% 4. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 8.13% 5. เศรษฐาทวีสิน 7.45% ถอดรหัสเนชั่นโพล 1. เพื่อไทยนำอันดับ 1 ก้าวไกลอันดับ 2 2. แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก้าวขึ้นมาติด 4 อันดับแรก 3. แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภาพรวมทั้งประเทศพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาติดท็อป 3 เป็นรองแค่แพทองธารชินวัตรและ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ 4. คะแนนของประชาธิปัตย์ทั้งปาร์ตี้ลิสต์และแบ่งเขตในกรุงเทพมหานคร เป็นรองแค่เพื่อไทยและก้าวไกล 5. กลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจทั้งระดับประเทศและกทม.ยังมีอีกราว23%บวก เกือบ1 ใน 4ของทั้งหมด กลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจถ้าเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมคือยังคิดไม่ตกว่าจะเลือกรทสช.หรือปชป.แต่ไม่ข้ามฝั่งไปเลือกเพื่อไทยหรือก้าวไกล ข้อมูลเชิงลึกจากกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจ ถ้าเป็นฝั่งเสรีนิยมยังคิดไม่ตกว่าจะเลือกเพื่อไทยหรือ ก้าวไกลแต่ไม่ข้ามฝั่งเช่นกัน